ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พ้อกับยายบลคนสารคามเนาะค่ะ มื้อนี้เอาไอ้เป็นกระหังไอ้เป็นไอ้นกขอดเนาะค่ะเพนียดนกขอดทรงดอกบัวเนาะค่ะสำหรับลูกค้านกขอดเนาะค่ะ ที่เขามาเห็นสนใจมีสิมีรูปทรงแบบวงรีอีกอันหนึงแล้วก็มีรูปทรงแบบนี้อีกอันหนึงเนาะค่ะ ที่ยายบลเฮ็ดอยู่เนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นทรงดอกบัวค่ะนี่ค่ะ เป็นของลูกค้าที่เคยสั่งนำเฮาแล้วเนาะค่ะ ของลูกค้าอยู่กรุงเทพเนาะค่ะเนาะเพิ่นเคยสั่งนำเฮาเที่ยหนึ่งไอ้ตัวหนึ่งแล้วเนาะค่ะ นี่เพิ่นเลยโทรมาจองอีก อยากได้เพนียดนกขอดทรงดอกบัวว่าคั่นนี่เนาะค่ะยายบลจัดให้เนาะค่ะเนาะสวยงามค่ะ รูปร่างทรงดอกบัวเนาะค่ะเนาะเรียบร้อยพร้อมส่งยายบลสิส่งของให้มื้ออื่นนี่แหละค่ะก่อนสิส่งกะ มาถ่ายคลิปให้เบิ่งคือเก่านี่แหละค่ะ เพื่อมีลูกค้านกขอดสนใจอยากได้เนาะค่ะ เป็นเพนียดนกขอดทรงดอกบัวเนาะค่ะยายบลก็บ่ได้เอาคลิปลงหลายมื้อแล้วเนาะค่ะเนาะข้าไปนาไปไถหุดไถนั่นอยู่เนาะค่ะไถนาอยู่เนาะค่ะเนาะก็หังก็สีก็บ่แม่นแล้วดอกแล้วครึ่งหนึงแล้วเทิงอันเฮ็ดเพนียดเทิงไถนาเนาะค่ะก็ฟ้าวนำลูกค้าก็เลยหยุดไว้ก่อนไถไว้ครึ่งหนึงก่อนกลับมาเฮ็ดเพนียดอีกเนาะค่ะก็สิส่งให้ลูกค้ามื้ออื่นก็เลยอยู่บ้านเฮ็ดให้มันแล้วมื้อนี้เนาะค่ะเนาะนะคะเรียบร้อยแล้วพร้อมส่งแล้วสำหรับไอ้ลูกค้านกขอดเนาะค่ะ สนใจอยากได้ก็โทรมาสั่งได้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้งานก็บ่ยาวปานใดบ่หลายปานใดเนาะค่ะโทรเข้ามาแจ้งเข้ามาเนาะค่ะ อยากได้แบบใดทรงใดเนาะค่ะ ยายบลก็เฮ็ดตามลูกค้าสั่งเนาะค่ะเนาะ บ่มีทรงตายตัวเนาะค่ะ แล้วแต่ลูกค้าต้องการ แบบที่แบบห้างแบบใดก็ หรือสิเอา เพนียดนกเขาใหญ่ก็เป็นสั้นหักสั้นตรง เทนกวาดล้านเสือตบตูดก็ได้เนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะ มีหลายอย่างที่ยายบลเฮ็ดอยู่เนาะค่ะ แล้วก็กระโจมบีค่ะ สนใจตัวใดก็โทรกิ่งกลางมาเอา จองคิวไว้ค่ะ ตอนนี้คิวบ่ยาวปานใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้เบิ่งซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะ จังพ้อกันคลิปหน้าให้ สร้างเพิ่นเฮ็ดตัวใดแล้วเดี๋ยวยายบลมาให้เบิ่งอีกเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ